ท่านผู้ชมครับ เรื่องนั้นใจเย็นๆใช้เวลาสักนิดหน่อย อุบัติเหตุ พระระดับเจ้าวาดเป็นพระครู เมาขับรถกระบะ ไปชนผู้คุมเรือนจำบาดเจ็บสาหัสท่านผู้ชมฮะ นี่คือวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 6:30 น.นี่ 6:30 น. 25 ตุลาที่ผ่านมา เห็นภาพไหม
จะเห็นนะคะรถกระบะวิ่งมาจากฝั่งตรงข้ามอะค่ะแล้วก็มาชนกับรถสีน้ำเงินเก๋งสีน้ำเงิน
รถตู้นี่ต้องหลบเลย
รถตู้หลบบุดหวิดนะคะ
คนขับมาในรถเก๋งสีฟ้าคือคุณพงศกรหรือผอ.อาร์ม เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาจิตใจเรือนจำกลางลำพูน บาดเจ็บสาหัสในรถสีฟ้า
ค่ะ
กระดูกซี่โครงหักนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ส่วนคนขับกระบะคันก่อเหตุเป็นพระระดับพระครู เจ้าวัดวัดแห่งหนึ่งในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชม วงจรปิดคงไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะ รถเก๋งสีฟ้าเนี่ยเขาจอดติดเครื่องอยู่ริมทางเห็นไหมโอ้โหดูสภาพรถ เห็นไหม รอจังหวะเลี้ยว
ค่ะ
เลนสวนนั่น
คือ
พุ่งมาเลยกระบะที่พระขับ
กระบะ ใช่ค่ะ
รถตู้ยังหลบวุ่นวายเลยเพราะมันกินเลนเข้ามา
จะเห็นเฉมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ นั่นนะคะ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับกระบะคือพระระดับพระครูเจ้าอาวาสไม่เยอะ150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขณะที่เวลาคาดว่าจะไปใส่บาตรไปรับบาตร
ก็เกิน ค่ะ 6:30 นตอนเช้าของวันที่25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม พระครู อ้างว่าที่ขับรถเร็วจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะจะรีบไปรับงานทอดกฐิน แต่
ผลตรวจแอลกอฮอล์พระครูเนี่ย150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากเพราะมีกระแสข่าวทำนองว่าพระครูขับรถหนีออกจากวัดไปกินเหล้าแล้วก็ไปชนชาวบ้านเขาอะค่ะ
ขณะที่นักข่าวเมื่อวานนี้ก็เลยไปไล่ถามกับผู้กำกับโรงพักหางดง พันตำรวจเอกวีกวินเสริมศรีธนชัย ท่านบอกว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาพระครูรูปนี้แล้ว
เมาแล้วขับและขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะ
โดยฝั่งของผู้บาดเจ็บก็คือผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาจิตใจเรือนจำกลางลำพูนเนี่ย
ผอ.อาร์มค่ะท่านยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
รอผลตรวจจากแพทย์เพื่อมาประกอบสำนวน ผู้กำกับบอกย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุ
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจสภ.หางดงก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะพบว่าเจ้าอาวาสเนี่ยตอนแรกไม่ยอมลงจากรถจังหวะนั้นเผอิญมีพระรูปอื่นผ่านมาพอดีก็เลยเข้าไปพูดคุยให้ค่ะแล้วก็นิมนต์ให้เจ้าอาวาสผู้ก่อเหตุลงจากรถเจ้าอาวาสแจ้งว่าไปในเมืองมาแต่ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรบอกเพียงว่ากำลังจะกลับวัดซึ่งท่านผู้กำกับท่านก็บอกนะคะว่าเรื่องที่ว่าท่านไปไหนมาและกำลังจะไปทำอะไรอันนี้เป็นหน้าที่ของคณะปกครองสงฆ์ที่จะไปสอบสวน
แต่ตำรวจเนี่ย
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และพบว่า 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ
ที่ให้ประกันตัวก็ชี้แจงได้อะนะ
คือเจ้าอาวาสท่านไม่ได้หลบหนีก็เลยให้ประกันตัวไป
ส่วนที่สื่อออนไลน์ไปแชร์กันว่าตำรวจให้ประกันตัวเสร็จพระไปบิณฑบาตต่อ อันนี้ไม่ใช่หรอก
ข้อเท็จจริงท่านผู้กำกับบอกว่าเจ้าอาวาสท่านขอตัวไปหาหมอเพราะว่าท่านเองก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะจากแรงกระแทกค่ะ
ล่าสุดได้ทราบว่าพระครูได้ลาออกจากเจ้าวาดแต่ยังไม่สึกคือยังไม่ยอมลาสิกขา
แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ต้องรอผลชันสูตรของทั้งสองคนเพื่อจะเอามาดำเนินคดี
ใช่ครับรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช้คำว่าให้ประกันตัวได้ใช่ไหมฮะตามข่าว
ไม่ได้ให้ประกันตัวครับเราอยู่ในระหว่างครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ
ครับรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นก็เรามีใบ ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้ว แล้วก็เหลือใบ ชันสูตรบาดแผลของแพทย์เพื่อมาประกอบในการพิจารณาตั้งข้อกล่าวหานะครับ ครับผมเพื่อดำเนินการส่งฟ้องอีกทีหนึ่งครับ
ท่านผู้ชม ผู้กำกับบอกว่าก็ยังอยู่ที่วัดนักข่าวไปตรวจสอบได้ทราบว่าตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้ว ที่แน่ๆ พระครูยอมออกจากเจ้าอาวาสแต่ยังไม่ยอมสึก นักข่าวไปที่วัดเจริญราษฎร์ที่หางดงเชียงใหม่ วัดปิดเงียบ พระครูอดีตเจ้าอาวาสไม่อยู่วัด ผู้ใหญ่บ้านบ้านร้องแหย่งบอกว่ารถจังหวัดมารับพระครูออกไป
ซึ่
ตั้งแต่เช้า
งที่วัดนี้นะคะมีพระครูรูปนี้เพียงรูปเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าคณะตำบลท่านต้องแต่งตั้งพระจากวัดอื่นมารักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านยอมรับใช่ไหม
เรื่องพฤติกรรมของพระครูรูปนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านมาร้องเรียนพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายเรื่องแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอจนกระทั่งมาเกิดเหตุครั้งนี้
นี่จะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจท่านผู้ชม ยอมลาออกจากเจ้าวาด
แต่ไม่สึก
ขณะนี้แปลว่าทางสงฆ์ไทยยังถือว่าการที่ภิกษุเมาแล้วขับไม่ต้องสึกใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชม